หน่วยงานที่ร่วมจัดเนี่ยนะครับนอกจากภาค
In remembrance of his late King Rama IX, the Imperial Lord King
รัฐแล้ว ก็ยัง มี ภาคเอกชน ภาคประชาชนแล้วก็
and Queen Patron,
วัดวาอารามต่างๆ ก็ พร้อมใจกันจัดนะ
His late Majesty King Bhumibol Adulyadej,
ครับ สำหรับในปีนี้ก็ต้องถือว่าเป็นปีที่รูปแบบการจัดงานจะมีความพิเศษ
for what he have done for Thai people throughout 70 years on the throne.
เนื่องจากจะมีช่วงเวลา
You can write down your
ที่ จะแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
dedications or duties to
ของในหลวงรัชกาลที่
on what we call flower memory card
9 แล้วก็ในช่วงท้ายก็จะมีเรื่องของ
and you can hang on this
การอำนวยพร
beautiful dedication page.
ถวายพระพรนะครับ
Now we follow the footsteps of the late King Rama IX.
มีเรื่องของการถวายพระพร ในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วย
So you can join us write all
อย่างไร ก็ตามในปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ภาคภูมิใจนะครับที่
และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนและกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ภาคเอกชนโดยเฉพาะศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยพร้อมใจกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ร่วมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี สี่สำเนียงสี่ภาคนะคะซึ่งวันนี้เรามีการ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ การจัดกิจกรรมที่อยู่นอกวัดและสนามหลวงเนี่ย
ทำกิจกรรมมากมาย ระหว่างนี้นะคะอยากจะ
มีเรื่องของการสวดมนต์ด้วย
ให้
ซึ่งแต่เดิมๆมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
การแสดงต่อไปได้เข้ามาเตรียมนะคะ
ความสนุกสนานรื่นเริง
เลยดีกว่านะคะก่อนที่ท่านจะเข้าในส่วนต่อไปจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
จุดพลุนะครับแล้วก็ร้องรำทำเพลง แต่ปีนี้ก็จะเห็นได้ว่า
อีกสักครู่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีบทเพลงพระราชนิพนธ์
ห้างต่างๆศูนย์การค้าต่างๆประชาชนเนี่ย
นะคะ ที่จะได้มาขับกล่อมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะเชิญขึ้นมาเลยดีกว่านะคะ
ก็ให้ความสำคัญถึง การเข้าสู่ปีใหม่ที่มีความเป็นสิริมงคล แล้วก็
เราจะมีบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรค่ะ
จะน้อมนำ แนวพระราชดำริ และ เรื่องของ หลักธรรม เป็นสิ่งนำทางชีวิต
Ladies and gentlemen, don't go away.
เพื่อให้มีความเจริญรุ่งเรืองและ
In few minutes on this stage,
มีความเป็นสุขที่ยั่งยืนจริงๆในปีนี้
you're going to hear beautiful tunes
กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มี ความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐและเอกชน
composed by His late Majesty King Bhumibol Adulyadej,
และก็รวมทั้งสำนักพระพุทธศาสนานะครับมี
performed by the National Symphony Orchestra
วัดวาที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย
or NSO.
ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถึง
ขออนุญาต ขยับไปด้านนี้นะคะ ให้พี่ๆนักดนตรี
395 วัด แล้วทั่วประเทศนี่ก็มีจำนวนถึง
จากวงดุริยางค์สากล กรมศิลปากรนะคะอีกสักครู่
24,000 กว่าวัดนะครับ เรามี
จะมา
จังหวัดที่อยู่ชายแดนแล้วก็ร่วมจัดกับเพื่อนบ้าน
ขับกล่อมบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เราเรียกว่าสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนเนี่ยถึง 15 จังหวัดด้วยกัน
ย้ำอีกครั้งนะคะวันนี้
แล้วเราก็ได้มีความร่วมมือกับ
เป็นครั้งแรกนะคะที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ชาวพุทธทั่วโลกนะครับที่จะพร้อมใจกันจัดกิจกรรม
และกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ร่วมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีสี่สำเนียงสี่ภาค
ในครั้งนี้ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนี้ก็จะมี
มีการนิมนต์พระพรหมมณฑป
การ บันทึกภาพแล้วก็ตัด
กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ส่งภาพนะครับก็คือ จะมีภาพจากต่างประเทศด้วยอย่างในญี่ปุ่น
เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร
ในลาวแล้วก็ใน
ประกอบพิธีนำสวดมนต์ค่ะ
มาเลเซีย
จึงอยากจะขอเชิญชวนในโอกาสนี้นะคะ
มาให้ประชาชนคนไทยได้
ประชาชนคนไทยทุกคน
ชมด้วยว่าเดี๋ยวนี้ สวดมนต์ข้ามปีที่เริ่มจากเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่ม
ที่สนใจ ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดี
ขยายไปในประเทศต่างๆแล้วเช่นเดียวกัน
เป็นมงคลแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวและประเทศชาติ
กระทรวงวัฒนธรรมภาคภูมิใจเรื่องหนึ่งก็คือกระทรวงได้ทำแบบสอบถาม
ในวันที่ 31 ธันวาคมนะคะเพื่อส่งท้ายปีเก่า
ก็พบว่าประชาชนถึง
วิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธพุทธศักราช 2560 นั่นเองค่ะ
46% ตั้งใจที่ จะไป สวดมนต์ข้ามปี แล้วก็มีถึง
Ladies and gentlemen, our honored guests, this is the first ever event
16% นะครับ ที่ ตั้งใจ จะไปสวดมนต์ที่วัด
that Siam Paragon, in cooperation with the Ministry of Culture,
แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นสถานที่จัดอื่นๆ
to organize the blessing activities at Park Paragon Right here, please join for free.
ครับ ครับสำหรับพารา
The objective is to pass on our best messages to our customers,
กอนนี่ก็เห็นได้ว่าเนื่องจากว่า เป็น สถานที่ที่อยู่กลางเมืองแล้วก็อาจจะมี
both Thai and foreigners, to start the year 2017 in good company.
ผู้คน ที่มาตรวจข่าวนี้ก็จะมีมา จากภาค
So please come and join us.
ต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็น มิติใหม่ที่น่าชื่นชม
All the special activities, witness this beautiful performance on the stage
ที่คนที่มา ที่นี่เนี่ย ที่มาจาก
from tonight until January 1st, 2017 at Parc Paragon.
ภาคต่างๆเนี่ยก็จะ ได้ ร่วมสวดมนต์ในสำเนียงของภาคตัวเองอันนี้ก็เป็น ความริเริ่มที่
This event is called Siam Paragon Thai for New Year's Eve 2017
ดีแล้วก็น่า ชื่นชม ใช่ครับแล้วนอกจากนั้น ที่นี่เนี่ย
Thai and Buddhist Day.
ก็จะมีช่วงเวลาที่
และในวันนี้นะคะดิฉันเสวตฉัตร เลิศเอกานุชัยในนามของกระทรวงวัฒนธรรม
มี
และศูนย์การค้าสยามพารากอนขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
การแสดงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้
ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานของเราในวันนี้นะคะ
คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดงของไทย
อีกสักครู่จะขอส่งต่อเวทีนี้ให้กับทาง วงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรที่จะมอบบทเพลงเพราะๆให้กับทุกท่านนะคะ
ที่สืบทอดมายาวนาน
ท่านไหนที่อยากจะเขียนคำปณิธาน เพื่อที่จะ
ก็ในแต่ละปีเราก็จะมีการปรับรูปแบบอยู่ตลอดเวลานะครับ
นำไปติดไว้ที่ ต้นไม้ แห่งปณิธานนี้นะคะ สามารถขอรับ
อย่างแต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่เคยมีสวดมนต์อาเซียน
ได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นำมาติดตั้งให้ที่ด้านบนนี้นะคะ
นะครับพอเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราก็เริ่มสวดมนต์
ขอเชิญเลยนะคะ
อาเซียน
So now, ladies and gentlemen,
แล้วก็ ขณะนี้ก็
my duty is over.
การสวดมนต์ของไทยเราเนี่ย
I will Saturday now have your roadside to all honorable guests,
เมื่อเทียบกับสมัยที่เรา ยังเด็กเนี่ย เราไม่เคยเห็นว่าการขึ้นปีใหม่ของ
Thai and foreigners, for joining our opening ceremony tonight.
ไทยเราเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนา
Don't go away, because I don't go away.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความ
We still have a very beautiful tune
สนุกรื่นเริงเป็น หลัก ตอนนี้ผมคิด ว่า
composed by we would like to
กระแสในเรื่องของการจัด สวดมนต์ข้าม
display message in for the New Day or
ปี เรื่องของคนเข้าวัดเนี่ยก็จะทำช่วยส่ง
King Rama IX by
เสริม
National Symphony Orchestra or
วัฒนธรรม ไทยช่วยส่งเสริม
NSO.
ให้คนเนี่ยเข้า
So they're gonna need a few minutes here on the stage to prepare all the instruments.
ถึงหลักธรรมเนี่ยมากยิ่งขึ้น